สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนะครับ Yamaha MT ศูนย์เจ็ด ปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้สีเหลือง เลขไมล์วิ่งอยู่ สี่หมื่นห้าพัน โลนะครับ ราคาหน้าร้านเปิดอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สายด่วนโทรครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก เก้า สี่ เก้า หก เก้า หรือ add ไลน์ครับ V A K Y D O M O N นะครับ เดี๋ยวมาดู detail รถ ยางเหลือเต็มๆนะครับ ไล่น็อตทองมานะครับ ที่จานเบรกนะครับ การ์ดหม้อน้ำแต่งมาแล้วนะครับ ท่อเป็นโยชินะครับ เป็นไม่แท้นะครับ โยชิหุ้มฟิล์มนะครับ ท้ายสั้นแต่ง ไฟเลี้ยวท้ายแต่งนะครับ มาดูเลขไมล์ มีปลอกแฮนด์แต่ง ฝากระปุกน้ำมันเบรกแต่งนะครับ ไมล์อยู่ สี่หมื่นห้าพัน โลเนาะ ฟังเสียงเครื่องยนต์เปิดราคาเร้าใจเลยนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำราคากันอีกทีนะครับ ใครที่สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยครับ